สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ มารับน้ำมนต์ค่ะ
Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano.
โอ้ย ยังบ่ฮอดอาจารย์
Evaṃ tvaṃ
โอ้ย บ่ได้ถึงเลย บ่ทันฮอด
Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ
ไหนบ่
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo ca
ก็จะพรมน้ำมนต์ไปเรื่อยๆ นะคะ
Kāyakammaṃ
ผู้ที่ทำกับข้าวรอเรานะคะ วันนี้
Padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te
ผู้ที่ทำกับข้าวรอนะคะ วันนี้
Padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ
เราก็จะพรมน้ำมนต์ไปเรื่อยๆ กฐินนี้จะถวายวันเดียวกันเลยกับที่วัดด่านพระอินทร์นะคะ วันที่ 23 ยายสมควรทิ้งลูกไปนู่นแล้ว ยายสมควรอยู่นู่น
Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ
เฮาถือขิมบ่ เฮาถือขิมเนี่ย
Kammaṃ
เหลือสามพี่น้อง เหลือสามพี่น้องวะ
Labhantatthe padakkhiṇe.
อยากนอนไหม ค่ะ สวดจบเสร็จแล้วเรียบร้อย เข้าเราอยากนอนเลย ขึ้นมาทางหลังแล้ว ขอแน่ ขอแน่ เอ้า บ่ฮอดซ้ำ เป็นใด เป็นใด น้ำมนต์มาบ่ฮอดเลย
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto
ใส่เพิ่นย้านเฮาเปียก
bhagavatā dhammo. Dhammaṃ
กล้องข่อยกันน้ำอยู่
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
Handa dāni mayaṃ bhante bhuñjāma bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyā.
Yassaṭṭhāni tumhe karaṇīyattha.
Sādhu bhante.
น้องเพิ่นอ่านหนังสือ น้ำมนต์ถืกหนังสือ
รับประทานอาหารเช้านำกันสักก่อนเด้อพี่น้อง สักก่อน
นี่ โอ้ย น้องร้องหนังสือ หนังสือเปียก
เปียกค่ะ
หนังสือเปียกนะคะ น้องเขากลัว ร้องเลย เดี๋ยวมันก็แห้งค่ะ โอ้ย เหลือใจแห้ง
เหลือใจหลายว่ะ
เละเลย
เออ เดี๋ยวมันก็แห้ง
นี่
ก็คือลูกชายคนบางคนแบบ เจ็บแขน
ปวดแขน
ฉีดวัคซีนมาเจ็บแขน
โอ้ย ยายสมควรนะคะ ทิ้งลูกเลยนะคะ คุณพ่อ หมู่เก่าเพิ่น มันสิท่องได้ ท่องได้บ่ ไม่บอกเสียง เออ บ่เปิดไมค์มันก็บ่เป็นแล้วเนาะ
สนตานุกัมปมานัสสา อิเม สกาเร ทุกขตาปนาการะภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุท ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
ออกมานี่จากนะฝนเด้อ
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต
คนแก่เขาจะสวดมนต์แบบนี้นะคะ
สังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคะนะมะการัง กะโรมะเส
บรรยากาศรวมๆ นะคะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระ
คันเฮาอยู่รถแล้วมันได้ ได้
ใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว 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 ผู้จับแข่งขนมนี่นี่ เอาไปไว้รถอ่ะ
โอ้ย เอากระตามาใส่เอา แต่ว่ามันได้เสีย
นี่นะคะ เขาจะเอาขนมนะคะ ลง ลงเด้อ ลงเด้อ
เอาลงที่แล้ว ลงที่ล่ะ ลงมาสิเบิ่ง
ลงเดี๋ยว ประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ย จ้า สาม
นี่ ก็จะมีขนมนะคะ นี่ ครูผู้สอนนาแตนะคะ อันนี้เพิ่นจำได้
สอนไอ้แตน ไอ้กระแต ไอ้อีกเนาะ
ไอ้นุชก็เรียนอยู่ ไอ้นุช
ฝน ไอ้ฝน คนไหนคนเก่ง
นี่เด้ นี่เด้ไอ้ฝน
ว่าจะส่งไปแข่งขันง่ายเมื่อ
แม่น ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย